สวัสดีค่ะ วันนี้แอนซ่าจะมารีวิวบนรถนะคะ วิธีการกินนามิ กับนาระคอลลาเจนนะคะ เหมือนเดิม ก็กินนามิก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ เป็นแพ็กเกจ เดิมแต่ปรับโฉมใหม่นะคะ คือนามิก็ช่วยเพิ่มความขาวนะคะ เป็นนามิกลูตาไทโอนนะคะ กินวันละหนึ่งเม็ดก็พอแล้วเนาะ ก็คือตอนแรกแพ็กเกจมาสามสิบเม็ด แต่ตอนนี้เปลี่ยนละเป็นสี่สิบห้าเม็ดนะคะ ก็คือเพิ่มความคุ้มค่าให้กับเรานะคะ ก็ทานได้ ถ้าทานวันละเม็ดก็ทานได้ประมาณเดือนครึ่ง ราคาเดิมนะคะ ก็จับคู่โปรโมชั่นกับนามินะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็สุดคุ้มนะคะ ขั้นแรกคือกินก่อนเลย กินกับน้ำเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็เหลือก็เอามาชงนาระ อ่ะ เดี๋ยวก็ชงเหมือนเดิม ฉีกนาระ ใส่เข้าไป ในคิตตี้ วันนี้วันนี้มีแหวนฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งหมดเลยนะคะ อันนี้กำลังฮิตเต็มไม้เต็มมือไปเลยหมดเลยค่ะ ไม่มีนิ้วจะใส่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วชงในแก้วเขย่า คนก็ได้เขย่าก็ได้นะคะ ชอบถนัดเขย่าเนาะ ทำไงก็ได้ให้มันละลายแล้วมันกินได้อะค่ะ อันนี้ก็รีวิวให้ดู อ่ะ เสร็จแล้วก็ ดื่มกินปกติ แค่นี้ก็ นาระคอลลาเจนเพิ่มความขาวใสให้กับเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ติดต่อเข้ามานะคะ รับรองนะคะ เห็นผลชัดเจนนะคะ เรื่องแบบ จุดฝ้าจุดด่างดำแล้วก็หลุมสิวอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นผลจริงๆ อยากให้ทดลองดูนะคะ ก็ติดต่อแอนซ่ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ